ถูกผมถามที่อื่นหมื่นแปดเอาโคมเก่าเนี่ยไปทำ
อ๋อไม่ครับ
สองสองวันเสร็จ
ของมันมันจะเอา
เอ๊ะแล้วมัน
ดึงออกมาก่อนแล้วมันคล้ายแบบแบบแบบซ็อกเก็ตเสียบเข้าไปแล้วก็เป็น ปิดเลย
คือเปลี่ยนดวงดวงใน
อ่าใช่เปลี่ยนดวงในอย่างเดียวจะไม่มีการเจาะครับไม่มีอะไรเลย
หมายถึงว่าหลอดมันก็เป็นซีนอนให้เลยหรือเปล่าไม่รู้
แล้วแต่หลอดเราเรา
เราเลือก
เราเลือกเอา
ก็หกพันห้าไม่แพง
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วแพทมีเก็บมันไม่มีเก็บรีบนะแต่กอล์ฟยังไงมันก็ต้องมาครับยังไงมันก็มา
ทำไมครับนักกอล์ฟรอบที่แล้วเขาไปทำอะไรไว้เขาไปเขาไปจีบด่าเลยหรืออะไร
เป็นธรรมชาติของคนโสดไง
อ๋อโอ้แล้วช่วงนี้เดือนผสมพันธุ์ด้วย ช่วงแบบกำลังเลย
โดนโดนเต็มเต็ม
แล้วมาไหมครับนักกอล์ฟ
มาครับมายังไงเขาก็มาง
านนี้ไม่พลาด
ขานั้นน่ะเขาบอกไม่มาทุกทุกงานเลยแต่เห็นโผล่ทุกงาน
เราก็บอกเขาว่าไปอาป่าก็ได้
ครับ
แต่เราไปอาป่านครปฐม
ครับแล้วมีคนหนึ่งนะ
หลบหน่อยนะนะแพทนะ
ใครนะ
มีสองอาป่า
อ๋อ
เอ๊ะนะนะอะไรนะนโลเอที่ที่โพสต์ล่าสุดนายยุทธอะไร
หรอ
ยุทธที่ว่า เทพอ่ะ เราก็ไม่เห็นหน้าเขานะเราก็เลยไม่รู้
ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจแต่ว่าขุนศึกกำลังมาขุนศึกกำลังมา
เนี่ยเดี๋ยวรอคันนี้ดำด้าน
อ่าใช่รูปเด็กครับ
แล้วน้าพันลิตรนี่คนไหนครับ
พี่พันลิตรคือ
ไม่มานะไม่ไม่เห็น
แกแกไม่มาแกขับฟอร์ด
อ๋อเห็นเห็นเขามีไปโพสต์ในเว็บในอะไรอยู่ผมก็นึกว่าเขามา
แกด้วยด้วยความที่ว่าแฟน
เดี๋ยวสนามสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเก็บรถ
ดู
ไม่ไม่ไม่มีแฟนใครใจดีเหมือนน้าปีเตอร์
ไม่มีใครแฟนดีเหมือนน้าปีเตอร์หรอก จริงๆครับ
น้องมาด
แต่ผมได้ไปได้ทุกงาน
ครับผม
สองวันสองวัน
สามวันเลย
ประมาณสามวันนะ
ถ้าไม่ไปด้วยเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะว่า
กับยี่สิบสองบอกโจนะ
ก็แสดงว่าคือตัวติดกันเลยไปไหนไปด้วยกันตลอด
เจ็ดกับสิบห้าหน้าตื้อหลังลึกเลยนะ
แต่ก็ดีครับรักครอบครัว
นี่ไม่ใส่หลัง
น้องน้อง
โจจะวิ่งไหวไหมเนี่ยก่อนเดิม
ก็น้องน้องพี่ยุ่นอ่ะที่แรกเอาเอาแม็กอันนี้ไปใช่น้องพี่ยุ่นจะเป็นบีทีตัวเตี้ยมันบอกพี่ยุ่นถ้าผมเอาอันนี้ไปใส่แม่งขึ้นฝากระโปรงเลย
ใช่เต็มเลยนะ
โอ้ยตัวเตี้ยยัด
จำได้ป่ะโจ
หมดติด
เออนัดอ่ะเขาบอกถ้า
บอกว่าให้ให้มันเอายี่สิบสองไม่ใส่มันบอกต้องถอดแก้มนี่ออกก่อน
มีเพื่อนสมาชิกใหม่เหมือนกัน
ใครเอ่ยนะโล
คุณเมธครับ
อ่าชัดคลิปเลยครับ
มอไซค์
เบาครับเบาครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถอยนะครับ
ด้วยดูด้วย อันนี้นี่
นันโลทำไมไม่มีนี่อ่ะนกหวีดอ่ะ
ไฟฉายกับนกหวีด
นกหวีดอ่ะ
นันโลมาผมไม่ใช่ยาม แหมหาว่าผมเป็นยามซะแล้ว
ไม่ใช่
น้าเนตรกับผมเนี่ยเขาอยู่ติดกันเลย
อยู่
อยู่คนละฝั่งกันเลย ตอนนี้เขาย้ายออกไปที่อื่นผมไม่รู้เขาไปอยู่ไหนแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่คนละบริษัทกับผมเนี่ยอยู่คนละฝั่งเลย ทำงานอยู่ด้วยกันเลย
นี่ไม่วิ่งออกไปถนนนะลูก
เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว นั่นนี่แหละ เมื่อก่อนเขาอยู่ข้างกันเลย
เปิดกี่โมง
นั่นเนี่ยนี่ซีผมเลยนะ
สองทุ่มมั้ง
สีเลยนะครับ
อาจารย์
ซีกันเลยจะตายกันไปข้าง
เอาแล้วอ๋อ ตีกันเหลืออะไรครับเนี่ยต้องถามให้เข้าใจก่อน
เขาบอกว่าผมเป็นคนคนเดียวในสมุทรสาครที่เขารู้สึกว่าประทับใจ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเริ่ม
เริ่มหมั่นไส้
เขาคิดผิด
วันนี้เขามาเดี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเปิดประตูเราโห่เลยนะ
โอ้โหมาสายมาสาย
ไม่เขามาเดี่ยวหรือมาคู่
มาเดี่ยวเขามาเดี่ยวน้องแอลไม่มา
เพราะจริงๆแล้ว meeting จะมีคนคู่อยู่แค่สองคู่เท่านั้น
อ่าเดี๋ยวผมก็มีนะ
เออผมก็อยากเห็นนะวันนั้นไปถึงบ้านยังไม่เจอเลยอ่ะวันนั้นเราไปกัน
แข่งกี่ทุ่มครับ
เที่ยงคืนยังไม่เจอเลยอ่ะ
พี่ แข่งตีสอง
ครับ
ตีสองหมายความว่าไม่มีเหรอ
ครับผม
ไปครับวันไหนอ่ะนั่นพี่
ครับ
จะไปลบที่ไหนครับจะไปลบที่ไหนครับต้องจับ
อันนี้เขาเรียกนัม number สิบเอ็ด
กล้องใคร
สิบเอ็ดเอาเอาศูนย์นักตัว เอาศูนย์คู่ไหม
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
น้ำแพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนยืนประจำรถ
คือตอนนี้กล้องใครก็ได้ครับผมอยากช่วยถ่ายคู่กับพี่ชายผม
พอดีผมไม่มีภาพนิ่งครับ ผมมีแต่ภาพเคลื่อนไหว
ถ่ายให้นโล
กล้องใครก็ได้ครับ
ของใครก็
อ๋ออ๋อ
ขอคู่กับพี่ชายผมหน่อยครับท่าเดียวกันด้วยครับ
เป็นหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายดีๆนะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้หวยออกด้วย
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
น้าสวัสดีครับสวัสดีครับน้าน้าอะไรนะครับ
สวัสดีครับ
น้าเน่นะโอเค
แน่นอน
พอดีเมื่อกี้คุยโดน
เอาหมวกว่ะ
หล่อแน่นอนครับ
ทำไมอ่ะเฮ้ยต้องใส่หมวกด้วย
พี่ยุ่นไม่ได้หันมา
เอาใหม่อีกทีไหม
เพื่อความชัวร์หันมา
หันมา
ตะกี้ไปมัวแต่วิดีโออยู่
ท้องท้องครับขมแมวหน่อยขมแมวเออ
รุ่นรุ่นนี้ต้องทำแมว
เขาทรงเดียวเลยนะ
ใครยิ้มมากเดี๋ยวตาปิดอ่ะ
ทรงเดียวกัน
แล้วโลทรงเดียว
จานอาทิตย์หน้า meeting คราวหน้าซื้อนี่มาผม
พี่ยุ่นอย่าลืมแซ่นะพี่แซ่แซ่ พี่ฝึกดีเลย
มีรองมีรองเท้าอยู่รองเท้าผู้หญิง
ร้าน
ผมอยู่สาม
ลืมเปิดเพลง
ลืมเปิดเพลงอ่าจัดไป
มีเอาลำโพงมาป่ะครับ
มา
อ๋อนิดเดียววันนั้นไปอักษาบอกไม่เอาลำโพงมามีคนยืม
ตอนนี้เราเอาไงดีขอขอขอเจ้าของรถประจำรถแล้วก็ถ่ายเป็น
อ่าได้ครับได้
สักหน่อย
ไม่รอให้มา
อ๋อก็เหลือ
หรือรอก่อนอ้าว
ยัง
เดี๋ยวรอต้นก่อนต้น
เพราะว่า
อ๋อรู้สึกเรามา
หรือหรือว่านะปีเตอร์รีบกลับครับสวัสดีครับผม
เล่นสมุก
ต่อยังยัง
โอ้ตายแล้ว
แม่
โอเค
ช็อตนี้ต้องเอาไปออกสเก็ตข่าว
วันนี้ไม่ต้องกลัวแบตหมดเพราะว่าผมเตรียมมาสอง
ครับ
สองกล้องเลย
ของผมไม่รู้ว่าแบตหมดครับเนี่ยครับก่อนเราเนี่ย
<laughs>
เหลือเฟือ
ยอดยินดีมากเลยวันนี้รู้สึกว่า happy มาก
happy เลยคุ้มคุ้มกับการหยุดงานอย่างมาก
ครับผม
ทำไมมันไม่ดี
ถ้าน้าจัดวันเสาร์มันก็พอมาได้ครับแต่ถ้าวันอาทิตย์หมดสิทธิ์
คือครั้งก่อนนี่คือว่าปกติทีนี้ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคุยกับนโรใช่ไหมนโรก็บอกว่าเห็นเพื่อนๆก็อยากเป็นวันเสาร์ใช่ไหมผม
เพราะวัน
ก็ได้อยู่แล้ว
ที่ยิ่งใหญ่
เพราะว่า
อย่าอย่ามือ
เพราะว่าผมบอกว่า
เสื้อผ้าเก็บไปบ้าน
วันเสาร์ก็ได้ไงไม่เป็นไร แต่ว่าวันเสาร์นี่ภารกิจทุกอย่างเราก็ต้องทำปกติวันนี้ผมเลยพักร้อนเลย
พักร้อนเลย
เช้าตื่นตีสามไปซื้อของเลย
ซื้อของเตรียมไว้ก่อนเลย
วันนี้มาพักผ่อนกะวันวันนี้ผมมารอตั้งแต่สี่โมงนะ
แต่บอกนะ standby ก่อนเลย
โอ้สุดยอด
ใช่เลยเนี่ย
อ่ะใครจะถ่ายคาวบอย
นี่
โอ้โห หล่อสู้ไม่ไหวไม่อยากถ่ายด้วย
ก่อนดูมุมก่อน โอ้แต่แสงมันแรงมาก
หลานยิ้มเลยอ่ะใส่หมวก
ใส่หมวกหลานยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กระป๋องเบียร์บีเบียร์ป่ะ
ไอ้ลูกเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นหัวกระทู้ของวันพรุ่งนี้แน่นอน
นั่นโลผมอยากเห็นท่าไอ้กระต่ายอ่ะตรงต้นไม้อ่ะท่ากระต่าย ที่น้าไปถ่ายที่ชาม โอ้แบบ feeling สุดยอด
คิดได้ไงอ่ะ
โอ้ท่ากระต่ายน้อย
นี่ถ้าถ้าถ้าอยู่นี่นานแล้วผมทำเยอะนะ
ใช่ไม่ใช่ครับโบกเข้ามาเลยครับ
อ่านี่
มอไซค์มอไซค์ระวังหลังโอ้โหเดี๋ยวป้ายทะเบียนอย่างเงี้ยโดนแน่นอนครับสามร้อย เป็นตัวอย่างเลยครับเนี่ยสามร้อยโดนแน่นอน
จำไว้ใช่ไหม
ผมโดนมาแล้ว
พี่ยุ่นก็โดนมาแล้วนะป้าพด
ป้ายทะเบียนหรืออะไรครับ
ป้ายทะเบียน
ที่ยื่นยื่นป่ะครับนั่นแหละผมผมถอดออกเลย
ด่วน
อ่าผมก็ทางด่วน มีโต๊ะปรับเรียบร้อยเลยนะมีโต๊ะปรับเรียบร้อยเลย
พี่ยุ่นโดนมาแล้ว
ผมก็ไม่เคยโดนนะโดนที่ตรงทางด่วนนั่นแหละผมก็เลยถอดออก
งามวงวานนะ
ใช่ที่เดียวกันเลย มันเรียกรถจอดรถติดเลยอ่ะมันเรียกแบบ
บอกว่า กูเกิดมากูเคยเห็นเนี่ย
ไม่เขาเขาบอกว่า ป้ายทะเบียนไม่แนบกันชน
ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่กลัวสับเปลี่ยนทะเบียน แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พอเวลาเกิดเหตุ
เวลารถโดนขโมยหรือเกิดเหตุอะไร
มันถอดทุก
สวัสดีครับน้าน้าเลยครับผม
แล้วเราเราต้องทำยังไงเวลาคนมาช้า
อ่ายี่สิบบาทครับ โดนค่าปรับครับผมยี่สิบบาท
เออ
จะกลับแล้ว
ตอนทีแรกนะน้าปีเตอร์บอกจะย้ายไปด้านหน้า
ใช่
ผมก็มองแต่ด้านหน้าอยู่
ไม่ใช่ นโลก็กลัวว่าคนที่เคยมาจะมาไม่ถูก
อ๋อก็เลยเอาด้านหลังเหมือนเดิมดีกว่า
เรามา
แต่แต่ผมว่าโอเคนะ
เรา
โอเค